ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งฟักทองแล้งครับ ปลูกแบบบ่มีภูมิรู้อิหยังเลยครับ หยอดเมล็ดเลย ประมาณ 30 ต้นครับ เริ่มติดลูกแล้วครับ รู้สึกว่าเขาจะบ่ค่อยจับปานใด แถวนี้บ่มีจักหน่วยเลยครับ แถวนี้ก็บ่มี แถวนี้ก็บ่มี มีเถาเดียวครับ ต้นนี้มีเถาเดียว เอาเบิ่งครับ บ่ได้หดน้ำจักเทื่อนี่ เพิ่งจะมารอเบิ่ง ก็เลยเอาน้ำมาหด ติดหน่วยหนึ่งน้อยๆ ครับ นี่ก็หน่วยหนึ่งครับ บ่มีเถานะครับ ติดหน่วยน้อยๆ นี่ครับ ดอกตัวเมียกำลังจะติด นี่ครับ ฟักทองแล้ง แล้งอีหลีครับนี่ บ่ยอมเลื้อยเลย ใบกันนิดเดียว นี่ครับ นี่กำลัง ลักษณะคือสิบ่จับละ เบิ่งต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็มีสองเถาครับ ติดหนึ่งลูกครับ มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้มีเถาเดียว สองเถาน้อยๆ เป็นแขนงเล็กๆ มันจะมีติดหนึ่งลูกครับ ร่องรอยถืกอีกาจิกครับนี่ ไอ้โดนอีกาจิก มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้สิมีหนึ่งเถา สองเถา สามเถา สี่เถา ห้าเถา ห้าเถาครับ แต่ว่าก็บ่จับครับ สลัดไปแล้ว มีจับลูกเดียวครับ ห้าเถา มีจับลูกเดียว บ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังเลยครับ น้ำก็บ่ได้หด <laughs> แล้งขนาด ต้นนี้ ต้นนี้สองเถา สามกับแขนงน้อยๆ กำลังจะติดเนี่ยหน่วยหนึ่งครับ มาทางนี้ มาทางนี้หน่วยหนึ่งครับนี่ น่าจะติดอยู่ครับ ลูกเขาใสขึ้นแล้ว อันนี้ก็ติดหน่วยน้อย แค่ๆ เลย บ่เลื่อยครับ บ่ได้มาหดน้ำ เพิ่งจะหดน้ำมาครับนี่ มาย่างเลาะเห็นมันมีหน่วยก็เลยมาหดน้ำ มันแล้งครับ ฟักทองแล้ง บ่ได้หดน้ำมัน มาย่างเบิ่งเห็นมันมีลูกก็เลยมาหดน้ำให้มัน อันนี้ก็มีหน่วยหนึ่ง มีอีกบ่ทางนี้ บ่มีครับ อันนี้บ่น่าสิติดครับ บ่ใสเลย มีแขนงเดียวครับ ลุ้นครับ มาลุ้น อันนี้มีสามแขนงน้อยครับ อันนี้ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น น่าสิติดครับ มันใสขึ้นแล้ว แขนงน้อยๆ ครับ ฟักทองแล้งนี่ เบิ่ง นั่นติดลูกน้อยๆ นี่ เงาเขาอยู่นี่ครับนี่ แขนงเลยมาซ้ำนี่ นี่ติดครับ น้อยๆ ฟักทองแล้งครับ บ่ได้หดน้ำ มันต้นนี้ นี่บ่น่าสิติดครับ มันบ่ใส มารอลุ้นดอกนี้ครับนี่ รอลุ้นดอกนี้ นี่ก็มีหน่วยน้อยๆ นะครับนี่ แตงโมแล้งครับ โอ้ย ฟักทองแล้งครับ ฟักทองแล้ง ไปเบิ่งแต่แตงโม บ่ได้มาเบิ่งฟักทอง ครับ มีต้นนี้งามกว่าหมู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เถา ติดหน่วยหนึ่งครับ ติดหน่วยหนึ่ง ประมาณกิโลหนึ่งละ ฝักทองแล้งครับ ปลูกถิ่มๆ เลยครับ บ่ได้เบิ่ง <laughs> บ่ได้เบิ่ง ว่าแต่มาเบิ่ง ติดลูกน้อยๆ นี่แน่ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับ มาลุ้นดอกนี่สิติดบ่ โอ้ บ่ติดแล้วล่ะ มันบ่ใสแล้ว บ่น่าสิติด ครับ ได้กินอยู่ดอกหว่าง 10 หน่วย ฝักทองแล้งครับ <laughs> หน่วยน้อย หน่วยใหญ่อยู่สองสามหน่วยครับ ครับ สำหรับมื้อนี้จบไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดีมีสุขครับ สวัสดีครับ